สบายดีพี่น้องพบกับบ่าวใจช่องบ่าวลาว Channel คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็คือบ่าวใจสิไปตัดไหมเนาะ นับตั้งแต่มื้อที่รถชนเนาะ รถตำกันมื้อนั้นที่บ่าวใจเกิดอุบัติเหตุน่ะ ไล่ก็เจ็ดมื้อมื้อนี้เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์แต่ว่าตอนแลงประมาณ หกเจ็ด โมง หกเจ็ด โมงแลงตอนนี้ก็ ถึงขวบเนาะ หนึ่งอาทิตย์ แต่ยังบ่เต็มแต่ว่าต้องได้ไปถอดไหมถอดไหมในข้างนี้ ที่ห้อยเย็บประมาณ สิบห้าเข็ม นี่บัดนี้ ก็สิแบบมาตรวจ ร่างกายแบบหม้องใดที่มันดีแล้วบ่หายแล้วบ่นะ ตอนนี้ก็ กำลังสิออกไปพ่อกำลังนุ่งเสื้อนุ่งเสื้อแล้วก็ สิขับรถออกไปคือต้องได้ ต่อไปก็สิระมัดระวังตัวเองกว่านี้สิ ไปไสมาไสก็สิสวมกันน็อก อิหยังอะไรเนาะเพื่อความปลอดภัยพี่น้องเดี๋ยวถ้าพร้อมเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยเนาะแล้วพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดโรงหมอเมืองเนาะ โรงหมอเมืองพีนก็มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ก็ คือเพิ่นนั่น คนบ่หลายแล้วว่าง่ายๆซะแต่ว่าเป็นแบบฉุกเฉินบ่อิหยัง จะได้มา นี่เฮาก็สิเข้าไปเนาะ สิเข้าไป สิมาตัดนั่น ตัดไหมพี่น้องทางฝั่งไทยเอิ้นว่าตัดไหม เดี๋ยวอัน เพราะว่าทางอันการการแพทย์เนาะ สิบ่สามารถมาเผยแพร่ใน YouTube ได้เพราะว่าสิติด แบบติดเหลืองติดเหลืองเส้นแบบ ที่อันติดเหลืองผิดกฎชุมชนพี่น้องเดี๋ยวอันนี้เราตัดเรียบร้อยแล้วเราก็ สิถ่ายให้เบิ่งต่อนะพี่น้องแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ได้ตัดตัดไหมแล้วแล้ว แต่ก็ ยังจ่ายค่า ค่าค่ามือแพทย์มือหมอหั้นแหละ แล้วก็สิออกไปสิมือเรือนพี่น้อง เดี๋ยวนี่แหละพี่น้องตอนนี้ก็เฮาก็ มาฮอด เรือนแล้ว ก็มาฮอดเรือน หลังจากที่ไป คือเมื่อกี้นี่ไปล้างแผลล้างแผลแล้วก็ตัด เอิ้นตัดหยังตัดไหมเนาะพี่น้องถ้าบ้านบ่ใจก็ตัดได้ ตัดได้ในหน้านี่แหละออก ก็ทำความสะอาดเรียบร้อย ก็รู้สึกว่า มื้อนี้ บ่ได้เจ็บปวดในตนในโตแล้วรู้สึกว่าโอเคพี่น้อง ก็ ดีใจหลาย <laughs> ที่ หายดีเนาะตอนนั้นก็กังวลพี่น้องตอน วางมือสองมือลุกก็บ่เป็นแบบ ต้องมีคนโซมตลอดนะ โซมลุกโซมนั่งเข้าห้องน้ำอิหยังก็นั่งบ่ได้ ปวดหมดเด้มันปวดแรงพี่น้อง ตอนนี้ก็โอเคแล้ว คือไปเมื่อกี้นี่ผัดบังเอิญเป็นมื้อวันอาทิตย์ แต่ก็มีแพทย์ประจำการอยู่เพราะว่าเพิ่นเปลี่ยน เปลี่ยนกันเฝ้ายามเด้เวรยาม ก็ง่ายๆพี่น้องคนก็บ่หลายวันอาทิตย์ อีกน่าจิอีกประมาณ สี่ห้า มื้อบ่ใจก็สิเกล็ดมันก็สิเพาะสิถลอกเบิดแล้วก็สิได้ซื้อ ยาลบแผลมาใช้บัดนี้ ก็ ต้องขอขอบคุณพี่น้องหลายๆพี่น้อง ที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้ทุกทุกเทื่อเนาะทุกๆคนเลยพี่น้องก็อันนี้ก็ ขอบคุณหลายๆหลังจากที่ฮู้ว่าบ่ใจล้ม แล้วก็ มาให้ กำลังใจตลอด อันนี้บ่ใจก็สิเริ่ม สิเริ่มลงมือเฮ็ดคลิปอีกคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดได้หลายสิ่งที่เรามักเราเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดเนาะถึงจะไปไกลบ่ได้ก็สิเฮ็ดแถวบ้านนี่แหละพี่น้องก็อย่าฟ้าวเบื่ออย่าฟ้าวหน่ายกันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า หนึ่งการเฮ็ดคลิปก็ยากยากแหน่จักหน่อยตอนนี้บ่มีโทรศัพท์พี่น้อง โทรศัพท์เครื่องเก่านี่มันก็ ตัดบ่ได้มัน render มัน render ไฟล์บ่ได้พี่น้อง ก็คือยากไปเบิดเลยตอนนี้ โทรศัพท์ก็เพจอแตกแตกเบิดเลย หน่วยที่บ่ใจเคยเฮ็ดคลิปนะ ก็ท่าเบิ่งก่อน มันยากนำโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวถ้าได้โทรศัพท์มาแล้วก็สิ เริ่มเฮ็ดแบบจริงจังขึ้นกว่านี้ อันนี้ก็ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเล่าให้ฟังเนาะเหตุมันเกิดได้จั่งใด เดี๋ยวมื้อบ่ใจหายดีก่อนสิมา ให้พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะสิมา เล่าประสบการณ์ มันเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดก็ ก่อนจะ จบคลิปก็ อยากฝากบอกพี่น้องเนาะให้ระมัดระวัง ตัวเองเนาะ ขับรถโดย บ่ประมาทเราก็สิบ่เกิดคือบ่ใจเกิดแล้วพี่น้อง เกิดแล้วก็ เราก็ต้องต่อไปเราก็ สิมีสติระมัดระมัดระวังตัวกว่านี้ก็ขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้อไปก่อนพี่น้องบ๊าย